เพราะทุกคนไม่น่าจะรู้ว่าผมมีผลงานอะไรบ้าง ตอนนี้มีอะไรบ้าง ไม่ได้ยิน เออ
ว่า
Gen Y The Series นะครับผม แล้วก็มีเพลงอะไร เพลงล่าสุดเพลงอะไร อะไรนะ ดีๆอยู่ ครับผมก็เพลงนี้ก็พี่เอกซีซั่นห้าเป็นคนทำให้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนเข้าไปฟังกันนะครับ คนที่เดินผ่านหรือใครที่ยังไม่รู้จักบาสนะครับผมบาสเด็กอ้วนก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงที่ ทำกับพี่ณโพลีแคทนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวจะมีเพลง เก้าสิบ ปล่อยมาอีกเพลงหนึ่งก่อน
โอ้โห
ก่อนที่จะไปถึงเพลง แปดสิบ นะครับผม อันนี้อยู่ทัน แปดสิบ ไหมฮะ
ยังทะลุหนึ่งศูนย์เลย
เจ็ดสิบนี่คือเอวิชาเอมิก้าหรืออะไร ครับผมก็มีมีอีกหลายเพลงที่จะปล่อยออกมานะครับผมก็อยากให้รอติดตามนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณ ทุกคนที่มาหาผมแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านอีกครั้งนะครับที่ให้ให้โอกาสบาสมายืนตรงนี้ แล้วก็ได้ร้องเพลงเพราะๆกับแฟนคลับนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลย